สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ และถนน ของคณะ
เฮ้ยเฮ้ยไงวะ
คิดยังไงถนนเส้นนี้
ผมก็คิดว่ามันดีนะครับ แต่ว่า มันมีหลายจุดที่มันเป็นอันตรายอยู่ครับ ผมก็เคยประสบอุบัติเหตุกับถนนเส้นนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ไปเลย
ไป
ไปเลย
เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าของภาควิชาวิศวกรรมเคมีกันเลยนะครับ ไปตามถนนจะพบว่ายังมีการจอดรถในบริเวณที่ห้ามจอด สังเกตได้จากบริเวณขอบฟุตบาท จะมีลักษณะของเส้นสีขาวทึบ และมีการจอดบริเวณที่ให้คนข้ามถนน รวมถึงบริเวณของช่องจราจรของรถจักรยานยนต์ด้วย และนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ที่ทำผิดกฎจราจร โดยจอดรถในบริเวณที่ห้ามจอด นอกจากความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละจุดของถนนภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้ว ปัจจัยหลักที่สำคัญอีกอย่างคือ ความใส่ใจในการสวมหมวกนิรภัยของผู้ที่ขับขี่ รวมถึงผู้ที่โดยสารด้วย นอกจากนี้การเปิดไฟสัญญาณเมื่อต้องการจะเลี้ยว ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วย และนี่คือตัวอย่างของผู้ที่ไม่ใส่ใจในความปลอดภัย โดยไม่สวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ที่ขับขี่และผู้ที่โดยสารด้วย